ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงใครที่จะสมัคร สว นะครับ ในช่วงวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็อยากพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่สำคัญนะครับ คือต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หรือว่าเคยดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติหรือว่าระดับท้องถิ่นนะครับ ก็ต้องพ้นจากการเป็นสมาชิกหรือว่าตำแหน่งทางการเมืองนั้นมาไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับ นอกจากนี้ก็ต้องไม่เป็นพ่อแม่คู่สมรสหรือว่าลูกของคนที่มีตำแหน่งเป็น สส สว ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ โดยคนที่สมัครรับเลือกเป็น สว ก็ต้องไม่สมัครพร้อมกันนะครับ เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันจะไม่สามารถสมัครเป็น สว ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ รวมถึงคนที่มีตำแหน่งในศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าองค์กรอิสระด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ในเรื่องของข้อห้ามต่างๆ ถ้าใครรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ไปสมัคร กฎหมายมีโทษจำคุก 1 ถึง 10 ปี แล้วก็ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้ศาลก็ยังสั่งเพิกถอนในเรื่องของสิทธิ์เลือกตั้งถึง 20 ปีเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้สมัครก็สามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบคุณสมบัติของ สว ได้นะครับ โดยสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารเบาะแสต่างๆ มาได้ที่สายด่วน กกต. 1444 นะครับ หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าใครจะใช้แอปพลิเคชัน ก็มีแอปพลิเคชันตาสับปะรดให้ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารหรือว่าเบาะแสต่างๆ นะครับ